สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ สวัสดีวันที่ 23 นะครับ มีนาคม 2566 นะฮะ นะว่าด้วยเรื่องไก่นะครับ เนื่องจากว่า นะผมก็ มีไก่ประเภทที่แบบราคารากหญ้าเนาะนะฮะ เช่น ตำหนินิ้วงอนะครับ เป็นตัวเมียเนาะหลักๆตัวเมียนะฮะจะเน้นตัวเมีย ตัวผู้ด้วยก็มีนะครับ อายุประมาณ 7-8 เดือน 6-7-8 เดือนประมาณนี้นะฮะ นะ เดี๋ยวผมเอามาแบ่งแบบตำหนินะครับ อาจจะเป็นตัวละ500ตัวละพันแค่นั้นพอ นะตำหนิเช่น ตาบอดข้างหนึ่งว่าจะเป็นตัวเมียตัวผู้ ตาบอดตั้งแต่เกิด นะฮะ นิ้วงอนะครับ คือถ้าตัวเมียเนี่ยมันก็เอาไป ทำไข่ทำอะไรได้นะครับ นิ้วงอ ประเภทตัวเล็กหน่อยนึงนะฮะตัวเล็กแบบโล2โล3อะไรเงี้ยบางคนก็อยากเอาไปทำสายนะครับ ในสายเลือดที่มัน เขาเรียกว่าสายเลือดที่ดีๆนะครับ สายเลือดดีๆสายเลือดเงินล้านอะไรอย่างนี้นะครับ สายเลือดที่ผมทำอยู่นี่แหละนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกสุดใจลูกม้าเหล็ก ลูกเป็ดทอง ลูกคมแฝก ลูกนัดเดชลูกเทพมงคล นะครับ สายที่ผมทำอยู่เนี่ยนะครับ ผมก็จะมีมันก็มีตัวละว่าไปนะฮะ ตำหนิมันก็ไม่รู้ยังไงเนาะผมก็ บางทีเราเกณฑ์ไป ผมคิดว่าจะเกณฑ์แล้ว เอามันชั่งกิโล แล้วเอาไปให้ตลาดนัดนะผมก็เอ็นดูมันก็มองหน้าผมอยู่นะฮะเวลาให้ข้าวให้อะไรมันทุกวันเวลานะฮะตอนเย็นผมก็ไปให้ข้าวไก่นะครับ ก็เห็นมันก็แบบเอาไปให้ตลาดนัดมันก็ต้องเชือดอย่างเดียวเนาะนะครับ มันก็เอ็นดูไก่นะครับ ก็นะ ไงจับขังซุมเลยไง นะครับ ก็เอ็นดูไก่ก็เลยแบบเอาให้ FC ท่านที่แบบ งบน้อยนะครับ ตัวละ500ตัวละพัน ไปดีกว่านะครับนะแบ่งในราคาถูกๆไปแบบนี้ ก็ยังดีกว่าเราไปส่งตลาดนัดเนาะราคาก็พอๆกันแต่ว่าไปตลาดนัดเขาเชือดมันนะแต่เวลาไปหา FC เนี่ย ก็อย่างน้อยๆก็นะครับได้พัฒนา เพิ่มขึ้นมานะครับ หรือประเภทที่แบบ ไม่มีข้อมูล ผมก็มีนะ ประเภทที่ไอ้กิฟหลุดเอ้ย ไอ้ตัวนี้ ลูกแม่นี้กับลูกแม่นั้น เดินผสมปนเปกันไปตั้งแต่เด็กโตมา ก็ไม่ชัดเจนนะฮะมันก็มี พอไม่ชัดเจนเราก็ไม่กล้าที่จะแบ่งมาให้ FC ละทีนี้แบบในราคาที่แบบ ตัวละ 5,000 ตัวละหมื่นอย่างเงี้ยผมก็ไม่กล้าแบ่งละนะครับนะผมก็เลยคิดว่าเอ๊จะขายตลาดนัดก็ไกลอีกละนะครับ ก็เลยว่าเอาไปให้ FC ดีกว่าเนาะนะครับ นะมันก็จะมีตัวที่มันไม่มีประวัติ ไม่มีข้อมูลไม่มีอะไรเลย แต่เป็นลูกพ่อที่ผมว่ามาทั้งหมดนั่นแหละนะครับ ผมก็ใช้พ่อนั่นแหละ แต่ทีนี้มันก็จะเป็นแบบ บางทีการผสมกันเนาะนะครับ ยิ่งแบบปล่อยมันผสมกันไปแล้ว หรือว่าตั้งแต่เด็กเลี้ยงเป็นต๊อกด้วยกันเนี่ยยิ่งรู้แต่พ่อบางทีแม่ก็ปนกัน มันก็เลยไม่ชัดเจนเรื่องสายพันธุ์นะครับผมก็เลยคิดว่าอะ ถ้าท่านไหนสนใจนะครับ ก็เอาไปพัฒนาได้ มันก็จะเป็นก๋อยที่ทุบหลังนี่แหละนะครับผมถ้าท่านใดไม่ได้ว่า ไม่ได้สนใจว่ามันจะ สายแบบไหนยังไงไม่เป็นไรเดี๋ยวเอามาสมมาทับไปนะครับ ตัวละ500ตัวละ1,000พอครับ นะครับ แบบนี้ก็มีนะฮะ ค่อนข้างจะ หลายตัวอยู่นะครับ10 20เลยแหละนะครับ ไอ้พวกตำหนิที่ผมว่าเนี่ยยิ่งเยอะนะฮะ ยิ่งเยอะนะครับวิ่งวิ่งอยู่มันก็เอ๊ะ อยู่ๆไปผมก็ไม่ได้ทำอะไรมันเนาะก็เปลืองข้าวเปลืองน้ำอยู่งั้นนะครับ เดี๋ยวขายตลาดนัดก็เอ็นดูมันนะฮะบางตัวก็เชื่องเชื่องนะฮะ ทั้งตัวผู้ทั้งตัวเมียเลยนะครับ เนาะนะครับ งั้นก็ นะ ไม่ต้องเรียกว่าโครงการอะไรหรอกนะฮะเอาเป็น ผมให้ FC ด้วยกันนะฮะ ติดต่อผมนะครับ FC ทาง TikTok ทาง YouTube ทาง Facebook เอยก็แล้วแต่นะครับ 061-7630660 นะครับ 061-7630660 หรือว่า นะฮะ หรือว่าท่านใดจะติดต่อผม แบบเข้ามาลิงก์เข้ามาในกลุ่มเพื่อที่จะเข้ากลุ่มเพื่อที่จะเลือกดูเลือกชมนะฮะเดี๋ยวผมจะถ่ายรูปลงไปในกลุ่มเรียงรูปเลยนะครับ แล้วก็เลือกว่าจะเอาตัวไหนตัวไหนใส่เบอร์ให้เบอร์1เบอร์2เบอร์3เบอร์4ใครปิดเบอร์ไหนก็ปิดปิดปิดไป ตัวไหนมีประวัติผมก็จะลงตัวไหนไม่มีประวัติผมก็จะไม่ลงนะฮะ นะกดลิงก์กลุ่มเข้ามาได้เลยนะครับลิงก์กลุ่มมันก็จะอยู่หน้า TikTok นะครับกดเข้าไปปุ๊บมันจะเป็นตลาดไก่ชนของผมเอง เดี๋ยวผมจะไปฝากลิงก์อีกรอบหนึ่งในตลาดผมนะฮะหรือ2นะติดต่อเบอร์โทรผมอย่างที่บอกมาเมื่อกี้นะครับ 061-7630660 นะครับ โอเคนะครับ ดีครับ